แล้วข้างในหนาวไหมครับ
ข้างในก็ร้อน
เอาเขาไม่เปิดแอร์เหรอ
เปิดแล้วแต่ว่าเต้นไง
อ๋อ
ครับ นี่ผมรอบบ่ายครับผม ก็ รอบบ่ายโมง
เราจะได้ดูสองรอบ
น่ารักบอกว่าน่ารัก ตัดไป2 วันก่อน พี่ทาน
ตอนบ่ายตอน7 โมงวันนี้บ่ายโมงวันนี้แหละรอบบ่าย7 โมงเช้าอ่ะ
ผมรอบทุ่มหนึ่งไง ไอ้นั่นเขาแสดงบ่ายโมงแสดงทุ่มที่ ข้าว อธิบาย ถ่ายหนังชั่วโมงแค่ บ่ายโมง
เฮ้ยพี่ทีลืมว่ะ ขอโทษ โทษ
หนักนะหนักนะหนัก
ขอโทษ
ครับพี่จิต
เชิญอ่ะเชิญ เฮ้ย ช้ำมาว่ะ ไม่รู้ ของใครร่วง
อุตส่าห์รอกันนะครับ
ถามนิดเดียวน้องเล่นอะไรน้องปอป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ
ถามเขาสิ
มีแค่บาง Show เท่านั้นครับ
ไม่เหมือนกันเนาะ
ที่ซ้ำกันบาง Show แต่ผมโดยส่วนตัวครับผมไม่ซ้ำกับใครเลย
โอเค
อาจจะมีซ้ำนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ทั้งหมดครับผม
พอดูสองรอบจะได้ดูขอบคุณค่ะ
วันนี้เจอกันนะครับ
บ่ายโมงนะ
รอบค่ำนะ มาดีๆนะครับ บายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามอายุตามอายุ
โอ้โห
บอกเองนะ
<laughs>